สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะมาขายขาตั้งสแตนเลสเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ตัวนี้จะใส่ได้ NE 500 411 03 04 เป็นงานสแตนเลสเป็นงานแฮนด์เมดใช้ได้ยันลูกบวชค่ะ เป็นงานสแตนเลสแท้นะคะ อันละ 150 ค่าส่ง 30 บาทนะคะ มีน็อตให้พร้อมค่ะ ย้ำนะคะ อันละ 150 ค่าส่ง 30 บาท เป็นงานแฮนด์เมดทำมาจากสแตนเลสแท้ค่ะ ใช้ยันลูกบวชค่ะ งานก็โอเคนะคะ งานผ่านค่ะ เป็นงานแฮนด์เมดขึ้นมาเองค่ะ ตัวนี้นะคะแล้วใส่ได้หลายรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น NE 500 411 NV 03 NB 04หรือจะตัดแปลงใส่รุ่นอื่นที่มันใส่ได้ก็ลองดูค่ะ อันละ 150 ไม่รวมส่งค่าส่ง 30 บาท มีน็อตให้พร้อมนะคะ ใครสนใจ inbox ทักแชทมาเลยค่ะคาสโนวี่ตัวน้อย ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำนะคะ ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจสแตนเลสขาตั้งใส่ได้ 411 NB 03 NB 04 NE 500 ใครสนใจ inbox ทักแชทมาเลยนะคะคาสโนวี่ตัวน้อย วันนี้หวานก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย